สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง PD Auto Car วันนี้ชี้เป้ารถมือสองอีกหนึ่งคันครับ กับเจ้า ISUZU D-MAX Hi-Lander 3.0 Ddi ปี 2004 จดทะเบียนปี 2005 คันนี้เป็นกระบะ4ประตูครับ ตัวยกสูงจากโรงงาน สภาพสวยเดิมทั้งภายนอกภายใน สีเดิมสวยงามทั้งคัน เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ หน้าหลังเดิมสนิท บอดี้สวยเดิมทั้งคัน ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกจุด สติกเกอร์แผ่นเพลทยังอยู่ครบทุกจุด รถไม่เคยบรรทุกหนัก ลอนกระบะยังสวย แชสซีสวย ไม่มีดาม มีฝาปิดท้ายกระบะกันน้ำ มีกุญแจล็อกเก็บสัมภาระปลอดภัยไม่เปียกฝนแน่นอน แม็กไลเนอร์มีติดตั้งให้ครบ ในส่วนของขุมพลัง ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 cc Common Rail Turbo ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่ม เครื่องดีมากไม่มีหลวม ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน เครื่องยนต์ไม่มีเยิ้ม เกียร์เข้านิ่มปกติทุกเกียร์ ช่วงล่างแน่น ตกหลุมไม่ดัง เลี้ยวสุดไม่มีดัง มีระบบเบรกฉุกเฉิน ABS ภายในสวยสะอาดไม่โทรม เบาะแท้เดิมทั้งคันไม่มีขาด เรือนไมล์ขึ้นครบปกติทั้งหมด เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 260,000 กิโลเมตร โดยประมาณ แอร์หนาวสู้แดดได้สบาย ยางอะไหล่มีครบ รถพร้อมใช้งานได้เลยครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาด ราคา 159,000 บาท ดูรถได้ที่เมืองทองธานีนนทบุรี หากท่านใดสนใจ จะมีเบอร์โทรรายละเอียดการติดต่อ อยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ และที่สำคัญ ท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญคือไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขาย ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ